ถ้าให้พูดถึง Ryoma Maxima 3 Special Tunning ปี 2024 ตัวนี้แค่ 10 วิ จะขอพูดแค่คำนี้ หัวสปริง มันคือเทคโนโลยี DSI Deep Strong Impact ที่เป็นสิทธิบัตรของ Ryoma มันไม่ใช่แค่หน้าไม้ที่เด้ง แต่โครงสร้างทั้งหัว ทั้งกระดองและ sole ถูกออกแบบมาให้ยุบตัวและดีดกลับได้เหมือนสปริง ซึ่งในทางเทคนิค การที่ทั้งหัวช่วยกันยุบและดีดกลับ มันจะลด backspin หรือ low spin ได้มหาศาล และเพิ่ม ball speed ได้สูงสุด ผลกระทบจริง ๆ ต่อเกมคุณคือระยะวิ่งครับ ลูกกอล์ฟจะพุ่งทะลุทะลวงตกแล้ว วิ่งต่อไม่หยุด บวกกับความเป็น Special Tuning หน้าเด้ง High Core เกินกฎอยู่แล้ว มันคือไกลคูณ 2 และสเปคนี้ก้าน Air Speeder 40 Flex S ยิ่งหายาก ถ้าคุณมีสปีดแต่ไม่สนกฎ และอยากได้ไดรเวอร์ที่พุ่งและวิ่งที่สุด แค่เทคโนโลยีหัวสปริงนี้จบทุกความต้องการ
สนใจก้านโมพรีเมียม ไม้กอล์ฟมือสองสภาพดีจากญี่ปุ่น ไปที่ golfshaft.online จากนั้นคลิกที่ขีด 3 ขีด และคลิกที่ price list มีสินค้าให้เลือกหลายร้อยรายการ